สบายดี สบายดีสปปลาว สวัสดีแม่มดออนไลน์สปปลาวทุกท่านนะคะ ซี อี โอ ครูกระแตแม่มดออนไลน์ค่ะ มาค่ะ เช้าเช้าแบบนี้ หลังจากที่ครูกระแตนะคะ ตื่นนอน ออกกำลังกาย แต่ก่อนนอน ก่อนลุกจากเตียงนะคะ ครูกระแตก็ทำสิ่งนี้เสมอก็คือขอบคุณร่างกายขอบคุณทุกสรรพสิ่งนะคะ แล้วเราจะได้เจอธรรมชาติแบบนี้เลย นี่เลยไลฟ์สดให้เห็นเลยนะคะ พื้นที่แบบนี้ใครรู้ช่วยพิมพ์คอมเมนต์บอกครูกระแตด้วยนะคะ คิดว่าน่าจะมีแมลงอะไรนะคะ อยู่ใต้ดินแล้วเขาก็คุยคุยคุยแล้วก็ทำให้เกิดดินแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่าข้างบนนะคะ เป็นภูเขานะคะ เป็นภูเขา แล้วก็เริ่มมีพระอาทิตย์แบบนี้เห็นไหมคะ ก็ทำให้มีเรียกว่าเป็นหมอกเป็นละอองขึ้นมา เหมือนหิมะเลยแบบนี้เลยนะคะ ให้เห็นธรรมชาตินี้ลีลาวดีค่ะ นี่เขาเรียกว่าต้นพยูงนะคะ บ้านเราเรียกว่าพยูง ก็จะเป็นธรรมชาติแบบนี้ค่ะ ทานข้าวเสร็จนะคะ ก็จะมีคนทำกับข้าวให้ทาน ทานเสร็จก็เนี่ยค่ะ เดินกลับที่พักนะคะ ย่อยค่ะ อากาศที่นี่ก็จะเป็นแบบชื้นฝนตกอยู่เรื่อยๆนะคะ นี่คือลักษณะของฝนตกสม่ำเสมอ บ่อยมากอย่างเงี้ยค่ะ ฝนตกตลอดนะคะ เมื่อวานซักผ้าตากผ้าที่เห็นดูนะคะ ก็คือใช้เวลาในการแห้งนานมากค่ะ ก็เดี๋ยวสักพักนะคะ แสงแดดมาแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็จะมีฝนสลับกันไปอย่างเงี้ย แต่ให้ครูกระแตให้เห็นนี่ค่ะ บรรยากาศธรรมชาติเนาะ ฟังเสียงธรรมชาติกัน ส่วนนี้จะเป็นป่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ให้เห็นบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ ออนไลน์ทำที่ไหนก็ทำได้ค่ะ ตั้งจิตตั้งใจนะคะ ทำให้สำเร็จ งานออนไลน์เป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยค่ะ อยู่ที่ไหนก็ทำได้นะครูกระแตก็ไลฟ์สดช่อง แพลตฟอร์มของ Facebook นะคะ ต้องขอบคุณมากๆค่ะ เพราะปกติก็จะได้ไลฟ์สดใน TikTok แต่ครูกระแตก็โชคดีนะ อัปโหลดลง YouTube สามารถไปติดตามในช่องทาง YouTube ได้เลยค่ะ สามารถติดตามในช่องทาง YouTube ได้นะคะ เดี๋ยวครูกระแตจะเข้าบ้านที่พักก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกัน ขอบคุณมากค่ะ